ก็สวัสดีเพื่อนๆวันนี้จะมารีวิวสกุชิสามอย่าง อันแรกเป็นปังคุมะไซส์เล็กนะไม่ใหญ่นะไม่เท่าฝ่ามือจ้า เหลือน่ะเหลือสี่นิ้วกับห้านะยังไม่เท่านะ ประมาณเหลือประมาณนี้ ขออนุญาตบีบนะ นี่อุ้ยช็อกโกแลตทอด slow slow นะ slow แต่เราก็ดูอยู่ไม่ค่อย slow นี่นะนี่นะ ตัวนี้ห้าสิบบาท ต่อไปจะเป็นแพนด้าบัน แพนด้าบันตัวนี้ราคายี่สิบเก้าบาท ใช่ไหม คุณมองเห็นไหมอะ เขียนนะ slow เปล่าก็ slow นะมีพวงกุญแจให้ด้วย ขออนุญาตบีบนะครับ ขออนุญาตบีบ มีตำหนิ ตรงนี้นะ มันจะเป็นรอย มันไม่เห็นรู้สิ ก็จะเป็นรอยแตกตรงปากตรงปากตรงเนี้ยกับตรงคิ้วแค่นั้นแค่นั้นแหละ ยี่สิบเก้าบาท slow ด้วย ต่อไป ต่อไปจะเป็นไซส์ใหญ่สุดในร้านของเราเลย จะเป็นตัวนี้นะมีแพ็กเกจด้วยคือตัวนี้ราคา หนึ่งร้อยบาทเป็นจัมโบ้เลย ขออนุญาตบีบนะครับ slow มากแต่ไม่รู้นะว่า slow เพราะถุงหรือเปล่า ที่ลูกค้าที่เคยซื้อของชิ้นนี้ไปแล้วถามว่า เอ่อถามว่ามันแกะได้ไหมแกะจะเอาของข้างในได้ไหมเนี่ยมันจะมีเนี่ยตรงเนี้ย เป็นลวดสีน้ำตาลมัดถามว่าจะเอาไอ้เนี่ยเอาสกุชี่ออกมาได้ไหมก็เอาออกมาได้นะแต่ว่าก็จะมัดยากนิดนึงเนาะเพราะอะไรเพราะมันนานเหมือนกันกว่าจะได้ มัน slow มาก หนึ่งร้อยนะ รู้มันใหญ่มากนะจริงๆเท่ามือเลยอะ เนี่ย slow นะ ไม่กลิ่นกล้วย แค่นี้ก่อนนะบ๊ายบาย